สืบนครบาล รวบผัวเมียมิจฉาชีพโพสต์ขายของออนไลน์หลอกขายทุกอย่างผู้เสียหายหลายสิบรายมีหมายจับติดตัวถึงหกหมาย สืบนครบาลร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจับกุมตัวนางสาวมาอายุ ยี่สิบสาม ปีผู้ต้องหาตามหมายจับถึงห้าหมายส่วนใหญ่เป็นข้อหาฉ้อโกงและจับกุมนายทออายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นสามีในข้อหาฉ้อโกงเช่นกัน โดยสามารถติดตามจับกุมตัวได้ ริมถนนในพื้นที่ของอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำหรับพฤติกรรมของนายทอและนางสาวมาสองผัวเมียมีพฤติกรรมหลอกขายของออนไลน์ทุกสิ่งอาทิบัตรคอนเสิร์ตเสื้อผ้ากระเป๋าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอีกหลายรายการโดยตัวผู้ต้องหามีการถูกแจ้งเตือนในเว็บไซต์แบล็คลิสต์ถึง สี่สิบเก้า รายการด้วยกัน ซึ่งพฤติกรรมของผู้ต้องหาทั้งสองจะมีการลงขายสินค้าตามกลุ่มต่างๆใน Facebook ราคาถูก เมื่อมีผู้สนใจเข้ามาสอบถามก็จะพยายามส่งหลักฐานเอกสารต่างๆเพื่อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ซื้อสินค้าจนผู้ซื้อมั่นใจ ว่ามีตัวตนแน่นอนจึงทำการโอนเงิน แต่เมื่อโอนเงินแล้วกลับขาดการติดต่อ และไม่มีสินค้ามาส่งให้กับทางผู้เสียหาย กระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้สืบสวนทราบว่านายทอและนางสาวมาได้หลบหนีมาอยู่บ้านแม่ของตัวนายทอที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงนำกำลังเข้าติดตามจับกุม ในชั้นจับกุมการสอบถามผู้ต้องหาทั้งสองให้การยอมรับสารภาพแค่บางส่วนโดยให้การว่าเคยทำจริง แต่เป็นเรื่องของในอดีตปัจจุบันได้มีการขายบัญชีและ Facebook ของตัวเองไปแล้วและไม่ได้ทำเรื่องดังกล่าวอีกซึ่งปัจจุบัน ประกอบอาชีพขายผลไม้ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อและจะมีการขยายผลต่อไปก่อนที่จะมีการควบคุมตัวนางสาวมาส่งพนักงานสอบสวนพื้นที่ของสภ.บางใหญ่และควบคุมตัวนายทอส่งพื้นที่ของสน.บางรักเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป